วิดีโอนี้เราใช้ เอ ไอ นำเสนอข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้เพื่อการศึกษาและเผยแพร่ความรู้
เคยไหมคะ กินอะไรก็ไม่ค่อยย่อย กินนิดเดียวก็อืดท้อง หรือบางวันเบื่ออาหารไปเลย แล้วคุณสังเกตไหมคะ ว่าพอเป็นแบบนี้อารมณ์ก็หงุดหงิด แถมยังนอนหลับไม่สนิทอีก จริงๆ แล้วนี่อาจไม่ใช่แค่เรื่องท้องอืดแน่นท้อง แต่มันคือสัญญาณว่าลำไส้ของเรากำลังส่งผลถึงสมอง หลายคนคิดว่าปัญหาอารมณ์แปรปรวน หรือนอนไม่หลับ มันมาจากความเครียด ความวุ่นวายในหัว แต่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เริ่มพบว่าคำตอบที่แท้จริง อาจจะอยู่ลึกลงไปในท้องของเรา วันนี้รายการสูงวัยใกล้หมอ นุ่นจะพาทุกคนไปค้นพบความจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับลำไส้ที่มากกว่าอวัยวะย่อยอาหาร และทำไมการดูแลลำไส้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาอารมณ์ และการนอนของเรา วันนี้เรามีลุงหมอมาโกโตะ ทานากะ ศาสตราจารย์กิตติคุณ ด้านเวชศาสตร์ป้องกัน ที่จะมาเปิดเผยความลับที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ
หากคุณชื่นชอบเนื้อหาของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่สนับสนุน และเป็นกำลังใจให้เราเสมอมาค่ะ
ลุงหมอคะ อาการที่นุ่นเล่าไปเมื่อกี้คือกินไม่ย่อย แล้วอารมณ์เสีย นอนไม่หลับ นี่มันเกี่ยวกันจริง ๆ หรือเป็นแค่เรื่องบังเอิญคะ
คุณนุ่นครับ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย และเป็นคำถามที่หลายคนสงสัย ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ลำไส้ของเรานี้ไม่ใช่แค่ท่อเอาไว้ย่อยอาหาร แต่เป็นสมองที่สอง หรือที่เรียกว่า enteric nervous system เครือข่ายประสาทในลำไส้ ในลำไส้เรามีเซลล์ประสาทมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านเซลล์ ซึ่งมากกว่าในไขสันหลังเสียอีก และที่น่าแปลกใจคือ ลำไส้ของเรานี้ผลิตสารสื่อประสาทที่สำคัญหลายตัว โดยเฉพาะซีโรโทนิน หรือที่เราเรียกกันว่าฮอร์โมนความสุข ซึ่งส่วนใหญ่ของร่างกายผลิตในลำไส้ไม่ใช่ในสมอง ระบบประสาทในลำไส้นี่เชื่อมต่อกับสมองผ่านเส้นประสาทเวกัส หรือ vagus nerve ที่เป็นเหมือนทางหลวงสื่อสารระหว่างลำไส้กับสมอง เมื่อมีปัญหาในลำไส้ สัญญาณจะส่งขึ้นไปบอกสมอง และสมองก็จะส่งสัญญาณกลับลงมาเช่นกัน มันเป็นการสื่อสารสองทิศทางครับ
หมายความว่าลำไส้มันคุยกับสมองได้จริงๆหรอคะ นี่ทำให้นุ่นเข้าใจแล้วว่าทำไมเวลาเครียดเราถึงปวดท้อง หรือเวลาท้องผิดปกติเราก็อารมณ์เสีย แล้วที่ลุงหมอพูดถึงเซโรโทนิน หรือฮอร์โมนความสุขที่ผลิตในลำไส้นี่ มันทำงานยังไงคะทำไมถึงส่งผลต่ออารมณ์และการนอนได้คะ
ถูกต้องครับคุณนุ่น เซโรโทนินหรือฮอร์โมนความสุขนี้มีบทบาทสำคัญมาก ในลำไส้เซโรโทนินช่วยควบคุมการเคลื่อนไหวของลำไส้ การหลั่งน้ำย่อย และเมื่อมันเข้าสู่กระแสเลือด มันจะส่งผลต่ออารมณ์ และรูปแบบการนอนของเรา จุลินทรีย์ในลำไส้ที่เราเรียกว่า gut microbiome ก็มีบทบาทสำคัญในการผลิตเซโรโทนินเหล่านี้ เมื่อจุลินทรีย์ดีมีจำนวนเพียงพอ มันจะช่วยกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนความสุข แต่ถ้าจุลินทรีย์เสียสมดุล ระดับเซโรโทนินก็จะลดลง ส่งผลให้อารมณ์แปรปรวน วิตกกังวล และหลับยาก การวิจัยพบว่าคนที่มีปัญหาเรื่องอารมณ์หรือการนอน มักจะมีจุลินทรีย์ในลำไส้แตกต่างจากคนปกติ แล้วคุณนุ่นคิดว่าอะไรที่ทำให้จุลินทรีย์เหล่านี้เสียสมดุลได้บ้าง
คำถามนี้นุ่นคิดว่าคงเป็นเรื่องอาหารการกิน นอนไม่พอ หรือความเครียดใช่ไหมคะ เพราะสิ่งเหล่านี้เราเจอในชีวิตประจำวัน นี่แสดงว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาอารมณ์ หรือการนอน เราต้องมาดูที่ลำไส้ด้วยหรอคะ
ใช่แล้วครับคุณนุ่น การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ คือการดูแลลำไส้ให้มีสมดุลที่ดี แต่ปัญหาคือหลายคนมักไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังทำลายจุลินทรีย์ดีในลำไส้อยู่ทุกวัน และเมื่อจุลินทรีย์เสียสมดุล มันจะเกิดเป็นวงจรที่ยิ่งทำให้ปัญหาแย่ลงเรื่อยๆ
ก่อนที่เราจะไปดูวิธีแก้ปัญหาเหล่านี้ ถ้าเนื้อหาตรงนี้มีประโยชน์ กดไลค์ แชร์ให้คนที่คุณรัก ที่อาจจะกำลังติดอยู่ในวงจรแบบนี้โดยไม่รู้ตัว และอย่าลืมกดติดตาม เดี๋ยวลุงหมอจะเปิดเผยความจริงที่เปลี่ยนทุกอย่างให้ฟังต่อค่ะ วงจรปัญหาที่ลุงหมอพูดถึงนี่ ฟังแล้วน่ากลัวเลยค่ะ ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่ามันเกิดขึ้นยังไง
ดีครับ ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายนะครับ วงจรนี้เริ่มจากความเครียดในชีวิตประจำวัน เมื่อเราเครียดร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดออกมา ฮอร์โมนความเครียดนี้เมื่อมีระดับสูงเป็นเวลานาน จะไปรบกวนการทำงานของลำไส้ทำให้ผนังลำไส้อ่อนแอ ซึมผ่านได้ง่าย หรือที่เรียกว่าลำไส้รั่วนั่นเอง เมื่อลำไส้รั่ว สารพิษต่างๆ จะเข้าสู่กระแสเลือดได้ง่าย ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย การอักเสบนี้จะส่งผลต่อการทำงานของจุลินทรีย์ดีในลำไส้ ทำให้จำนวนลดลง และการผลิตฮอร์โมนความสุขก็ลดลงตาม เมื่อฮอร์โมนความสุขลดลง เราจะรู้สึกหงุดหงิด วิตกกังวล อารมณ์แปรปรวน และที่สำคัญคือ หลับไม่ดี เมื่อหลับไม่ดี ร่างกายจะเครียดมากขึ้น ฮอร์โมนความเครียดก็หลั่งออกมาอีก แล้ววงจรก็เริ่มใหม่ แต่รอบนี้จะรุนแรงกว่าเดิม เพราะลำไส้ที่เสียอยู่แล้วจะเสียมากขึ้น จุลินทรีย์ดีลดลงมากขึ้น และการนอนก็แย่ลงไปอีก
โอ้โห ฟังแล้วเหมือนติดกับดักที่ไม่มีทางออกเลย แล้วที่ลุงหมอพูดถึงการนอนไม่ดีนี่ มันส่งผลต่อลำไส้มากขนาดไหนคะ เพราะหลายคนคิดว่าการนอนกับการย่อยอาหารมันไม่เกี่ยวกัน
เรื่องนี้น่าสนใจมากครับคุณนุ่น การวิจัยพบว่าจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรา มีนาฬิกาชีวภาพเป็นของตัวเอง มันจะทำงานตามจังหวะ ตามเวลา เหมือนกับที่เราตื่นนอนเป็นเวลา เมื่อเราไม่ได้นอนเป็นเวลา หรือนอนไม่เพียงพอ จังหวะการทำงานของจุลินทรีย์เหล่านี้จะสับสน จุลินทรีย์ดีจะลดจำนวนลง ส่วนจุลินทรีย์เสียจะเพิ่มขึ้น สมดุลในลำไส้จึงเสียไป ยิ่งทำให้การผลิตฮอร์โมนความสุขลดลงมากขึ้น และที่น่ากลัวคือ เมื่อจุลินทรีย์เสียมีจำนวนมาก มันจะผลิตสารที่ทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้น สารเหล่านี้จะไปส่งผลต่อสมองทำให้เราหงุดหงิดง่าย คิดมาก และหลับยากยิ่งขึ้นไปอีก มันเป็นวงจรที่ป้อนตัวเองครับ นี่คือสิ่งที่น่าเศร้า เพราะหลายคนจะคิดว่าตัวเองแก่แล้ว หรือว่าเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ยอมรับกับสภาพนี้ไป โดยไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วมันแก้ไขได้ บางคนอาจจะไปหาหมอเพื่อขอยาช่วยให้หลับ หรือยาแก้เครียด แต่ถ้าไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ ยาเหล่านั้นก็จะช่วยได้แค่ชั่วคราว และบางครั้งอาจจะทำให้วงจรนี้แย่ลงไปอีกเสียด้วย
หมายความว่าการใช้ยาแก้ปัญหาตรงนี้ อาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดหรอคะลุงหมอ แล้วถ้างั้นจะมีทางออกอื่นไหม ที่ไม่ต้องพึ่งพายา แต่แก้ได้ที่ต้นเหตุจริงๆคะ
คำถามนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับคุณนุ่น เพราะจริงๆ แล้วมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่จะช่วยเราหลุดจากวงจรนี้ได้ แต่ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า ความคิดเก่าๆ บางอย่างที่เราเชื่อมานาน อาจจะไม่ถูกต้องแล้วก็ได้
ความคิดเก่าที่อาจจะไม่ถูกต้องที่ลุงหมอพูดถึงนี่ คือความคิดแบบไหนคะ
คุณนุ่นครับ ความเชื่อผิดแรกที่พบบ่อย คือคนส่วนใหญ่คิดว่า ปัญหาอารมณ์หรือการนอนไม่ดี เป็นเพราะแก่แล้ว หรือมันเป็นเรื่องปกติ แล้วต้องไปพึ่งยาเป็นหลัก ความเชื่อผิดที่สองคือคิดว่าปัญหาเหล่านี้อยู่ในหัว ต้องแก้ที่หัว แต่ไม่คิดถึงลำไส้ ความเชื่อผิดที่ สาม คือคิดว่าการปรับเปลี่ยนต้องใช้เวลานาน มีขั้นตอนซับซ้อน แต่จริงๆ แล้วการวิจัยชี้ให้เห็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมาก ผลการวิจัยพบว่าเมื่อเราปรับปรุงจุลินทรีย์ในลำไส้ให้ดีขึ้น อาการทางจิตใจจะดีขึ้นตาม ไม่จำเป็นต้องใช้ยาหนักๆ การศึกษาแสดงให้เห็นว่าการใช้จุลินทรีย์ที่มีคุณภาพ หรือที่เรียกว่าไซโคไบโอติกส์หรือสารจิตเวชจากจุลินทรีย์ สามารถช่วยลดความวิตกกังวล ปรับปรุงอารมณ์ และทำให้นอนดีขึ้นได้ และที่น่าแปลกใจคือ การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นได้เร็วกว่าที่คิด การปรับเปลี่ยนจุลินทรีย์ในลำไส้สามารถเกิดขึ้นได้ภายในเวลาเพียงหนึ่งวัน และผลต่อสุขภาพจิตเริ่มเห็นได้ภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ นี่คือความหวังใหม่สำหรับคนที่คิดว่าปัญหาของตัวเองไม่มีทางแก้
นี่เป็นข่าวดีมากเลยค่ะ หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องยอมรับกับอาการเหล่านี้ และไม่จำเป็นต้องพึ่งพายาเป็นหลักใช่ไหมคะ แต่ที่ลุงหมอพูดถึงไซโคไบโอติกส์นี่มันหาได้จากไหนคะ ต้องไปซื้อแบบแพงๆ หรือเป็นยาพิเศษบางอย่างไหมคะ
คุณนุ่นคำตอบอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด และเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คนไทยรู้จักกันดีมานานแล้ว นั่นคืออาหารหมักดองแบบไทยโบราณนี่แหละครับ ผักดอง ขิงดอง ปลาร้า หรือแม้กระทั่งแหนม มีจุลินทรีย์ที่มีคุณภาพสูงมาก การศึกษาพบว่าจุลินทรีย์จากอาหารหมักไทยเหล่านี้ มีความสามารถในการอยู่รอดในสภาพแวดล้อมของลำไส้ และสามารถช่วยปรับปรุงสุขภาพจิตได้เป็นอย่างดี นี่หมายความว่าบรรพบุรุษของเราได้ค้นพบความลับนี้มานานแล้ว โดยไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่พวกท่านสร้างขึ้นเพื่อความอยู่รอดและรสชาติ กลับกลายเป็นยารักษาจิตใจที่ทรงพลัง ปัญหาหลักคือวิถีชีวิตสมัยใหม่ของเราได้เปลี่ยนไปอย่างมาก เราหันไปกินอาหารสำเร็จรูป อาหารแปรรูปที่มีน้ำตาลสูงและสารกันบูด ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำลายจุลินทรีย์ดีในลำไส้ การใช้ยาปฏิชีวนะบ่อยๆ การนอนไม่เป็นเวลา และความเครียดจากชีวิตในเมือง ล้วนทำลายจุลินทรีย์ดีที่เราได้จากอาหารหมัก นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมแม้จะกินอาหารหมักบ้าง แต่ผลที่ได้ก็ไม่เท่าที่ควรจะเป็น แต่ข่าวดีคือเมื่อเราเข้าใจแล้ว เราสามารถสร้างแผนที่จะช่วยให้เราหลุดจากวงจรนี้ได้ และคืนสมดุลให้กับร่างกายและจิตใจของเราได้
นี่ฟังแล้วรู้สึกดีเลยค่ะ จากที่เราติดอยู่ในวงจรที่ทำให้ปัญหาแย่ลงเรื่อยๆ ตอนนี้กลับมีทางออกที่ไม่ซับซ้อน และใช้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา แล้วแผนที่ลุงหมอพูดถึงนี่เป็นแผนแบบไหนคะ มีขั้นตอนยังไงบ้าง และที่สำคัญคือ คนธรรมดาทั่วไปจะทำได้จริงไหมคะ
ใช่แล้วครับ คนธรรมดาทั่วไปทำได้แน่นอน เพราะแผนนี้ไม่ซับซ้อน ไม่ต้องใช้เงินเยอะ และที่สำคัญคือมันทำงานร่วมกับธรรมชาติของร่างกายเรา ไม่ใช่ไปต่อสู้กับมัน และผลที่ได้จะคงอยู่ยาวนาน เพราะเราแก้ไขที่ต้นเหตุ ไม่ใช่แค่ปิดอาการ ผมจะอธิบายให้ฟังทีละขั้นตอนนะครับ แผนนี้เรียกว่า ดูแลทั้งลำไส้และใจไปพร้อมกัน ขั้นตอนแรกเลี้ยงจุลินทรีย์ดี เราต้องให้อาหารที่จุลินทรีย์ดีชอบ คือ ผักใบเขียว ผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง โยเกิร์ต และอาหารหมักดองแบบไทยๆ เช่น ผักกาดดอง แหนม หรือแม้กระทั่งปลาร้าที่มีจุลินทรีย์ดีอยู่มาก กินให้หลากหลาย เพราะความหลากหลายของจุลินทรีย์จะทำให้ลำไส้แข็งแรง ขั้นตอนที่ สอง ลดสิ่งที่ทำลายจุลินทรีย์ดี ได้แก่ อาหารแปรรูป น้ำตาลขาว แอลกอฮอล์ และการใช้ยาปฏิชีวนะโดยไม่จำเป็น สิ่งเหล่านี้จะฆ่าจุลินทรีย์ดีที่เราเลี้ยงไว้ ถ้าเราลดได้จุลินทรีย์ดีจะมีโอกาสเจริญเติบโตได้ดีขึ้น ขั้นตอนที่ สาม และสำคัญมาก คือการลดความเครียดและการนอนให้เป็นเวลา ทำสมาธิ เดินเบาๆ ฟังเพลง หรือทำกิจกรรมที่ทำให้ผ่อนคลาย เพราะความเครียดจะทำลายจุลินทรีย์ดี และการนอนไม่เป็นเวลาจะทำให้นาฬิกาชีวภาพของจุลินทรีย์สับสน สาม ขั้นตอนนี้ต้องทำไปพร้อมกัน ไม่ใช่ทำทีละอย่าง
แผนนี้ฟังดูทำได้ง่าย ๆ ไม่ซับซ้อน แต่ครอบคลุม แล้วถ้าเราเริ่มทำตามแผนนี้จะเริ่มเห็นผลเมื่อไหร่คะ
การวิจัยพบว่าการเปลี่ยนแปลงจุลินทรีย์ในลำไส้เริ่มต้นได้ภายในวันแรก แต่ผลที่เห็นได้ชัดจะเริ่มประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ สัปดาห์แรก คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าการย่อยอาหารดีขึ้น ท้องไม่อืดเหมือนเดิม สัปดาห์ที่ สอง จะเริ่มรู้สึกว่าอารมณ์เสถียรขึ้น ไม่หงุดหงิดง่ายเหมือนแต่ก่อน และสัปดาห์ที่ สามถึงสี่ จะเริ่มรู้สึกว่าหลับลึกขึ้น ตื่นมาแล้วกระปรี้กระเปร่า แต่สิ่งสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะคงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อเราทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่ทำแป๊บเดียวแล้วหยุด เพราะจุลินทรีย์มีชีวิต มันต้องการการเลี้ยงดูอย่างต่อเนื่อง ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า ถ้าเคยพยายามแก้ปัญหาแล้วไม่สำเร็จ ไม่ได้หมายความว่าคุณทำผิด แต่อาจจะเป็นเพราะยังไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุที่แท้จริง การใช้ยาช่วยให้หลับ ยาแก้เครียด หรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายหนักๆ อาจจะช่วยได้ชั่วคราว แต่ถ้าลำไส้ยังไม่ดี ปัญหาก็จะกลับมาอีก เหมือนกับเราพยายามเติมน้ำใส่แก้วที่มีรูรั่ว น้ำก็จะหมดไปเรื่อยๆ แต่เมื่อเราแก้ที่ลำไส้ เหมือนกับเราได้ซ่อมรูรั่วก่อน แล้วค่อยเติมน้ำ น้ำจึงจะอยู่ในแก้วได้นาน วิธีการที่ผมเสนอนี้เป็นการแก้ไขที่ต้นเหตุ จึงให้ผลที่ยั่งยืนกว่า ผมอยากฝากให้ทุกคนที่ฟังอยู่ว่า อารมณ์เหวี่ยง หลับไม่สนิท ไม่ได้เพราะคุณแก่หรืออ่อนแอ แต่เพราะลำไส้กับสมองกำลังคุยกันผิดปกติ ถ้าคุณเข้าใจและเริ่มดูแลลำไส้ตั้งแต่วันนี้ คุณจะไม่เพียงแค่ย่อยอาหารได้ดีขึ้น แต่ยังได้สมองที่สดชื่นขึ้น หลับลึกขึ้น และอารมณ์ที่กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง จำไว้นะครับ การเปลี่ยนแปลงเริ่มจากการเข้าใจ และวันนี้คุณมีความรู้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการลงมือทำ ทำเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีกว่า
ขอบคุณลุงหมอมากค่ะสำหรับความรู้ที่ล้ำค่าเหล่านี้ วันนี้ทำให้นุ่นเองก็ได้เรียนรู้เยอะมาก โดยเฉพาะการเชื่อมโยงระหว่างลำไส้กับสมอง และสิ่งที่เราคิดว่าแก้ไม่ได้ จริง ๆ แล้วมีทางออกที่ไม่ซับซ้อน โดยใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิมที่มีอยู่แล้วใกล้ตัวเราสำหรับทุกคนที่ฟังถึงตรงนี้ วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าลำไส้คือสมองที่สองที่ส่งผลต่ออารมณ์และการนอน เราเข้าใจวงจรที่ทำให้ปัญหาแย่ลง และที่สำคัญคือเราได้แผน สาม ขั้นตอนในการหลุดจากวงจรนี้ การเลี้ยงจุลินทรีย์ดี การลดปัจจัยทำลาย และการจัดการความเครียดทำไปพร้อมกัน แล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น สิ่งสำคัญคือสามารถลงมือทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพราะคือวิธีที่ดีที่สุดคือการเริ่มลงมือทำค่ะ วันนี้เองลองเริ่มจากขั้นตอนแรก ลองทานผักกาดดอง แหนม และลดความเครียดด้วยการเดินเบาๆ ถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์ กดไลค์ แชร์ให้คนที่คุณรัก และกดติดตามสูงวัยใกล้หมอ เพื่อไม่พลาดความรู้ดูแลสุขภาพอีกมากมาย ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ